รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุหูหิ้วนะฮะยี่ห้อ AIWA นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ทุกระบบนะครับ ตัวนี้แจ้งตำหนิก็คือ FM รับคลื่นไม่ได้แต่ AM รับคลื่นได้นะครับ ยี่ห้อ AIWA โมเดล RM-21 นะครับ ตัวนี้พกพาได้นะ ใส่ฐานได้นะครับ ใส่ฐานได้ทดสอบให้เรียบร้อยนะครับเป็นฐาน4ก้อนนะครับ ไฟบ้านเรานะครับ มีสายไฟแถมให้นะครับ สินค้าพร้อมใช้เลย ซื้อไปเสียบไฟบ้านเราใช้ได้เลยนะครับลำโพงตัวใหญ่ฮะตัวนี้นะครับ เทปนี่เต็มระบบเลยนะครับ วิทยุเนี่ยได้เฉพาะ AM นะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนไป FM เนี่ย FM มันไม่มีคลื่นนะครับ เนี่ย FM จะได้คลื่นน้อยนะฮะมีคลื่นแต่คลื่นน้อย นะฮะ ไม่มีเลย ส่วน AM นี่ปกติเลย
ให้คิดไปจนสุดช่วง
ใน FM รับได้ปกติหมดเลยนะครับ
พื้นที่ใช่ใช่คนละพื้นที่ แล้วพอดีที่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งพอๆกัน 80,000 80,000
เดี๋ยวทดสอบอาจจะวิทยุลงเทปนะครับ นี่ AM นี่รับได้ปกติหมดเลยหูฟังเสียบปกตินะครับ
ก็จะคล้ายๆสนามสงขลาเหมือนกันว่า สองอำเภอสองเขตเนี่ย
ฝั่งนี้เป็นฟังก์ชันเลื่อนขวานี่เทปเลื่อนซ้ายนะ
เขตของตัวเองก็ต้องชนะให้เยอะเข้าไว้ส่วนเขตของคู่แข่งต้องแพ้ให้น้อยเข้าไว้
เลื่อนซ้ายนี่เทปเลื่อนขวาวิทยุนะครับ
แล้วก็มาบวกกัน นะครับ
เดี๋ยวทดสอบฟังนะครับ เทปนี่ก็ซ้ายก็ขวาปกติเลยเต็มระบบเลย
พัน80,000 80,000
นี่ฮะที่อาจจะวิทยุเมื่อกี้นะครับ
ก็จะคล้ายๆสนามสงขลาเหมือนกันว่าสองอำเภอสองเขตเนี่ย เขตของตัวเองก็ต้องชนะให้เยอะเข้าไว้
ทดสอบฟังระบบเทปเต็มๆนะครับ เทปนี่เต็มระบบนะครับสำหรับเน้นเทปนี่โอเคเลยนะแต่วิทยุได้แค่ AM นะครับ สายพานใหม่เสียงดีฮะลำโพงตัวใหญ่เสียงดีมากนะครับ คอซ้ายนะฮะ คอขวา นะครับได้หมดเลยระบบเทปเต็มระบบพกพาได้ใส่ถ่านได้นะครับ เสียงดีมากฮะตัวนี้ตัวใหญ่ลำโพงมันตัวใหญ่นะฮะระบบโมโนนะครับ โอเคนะครับขอจบรีวิวครับขอบคุณครับ